กราบสวีดัสสวัสดีนะครับผมชา FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่ก็เช้าเช้าตื่นมาเนี่ยหน้ายังไม่แปรงฟันยังไม่ล้างนะครับอุ้ย ฟันยังไม่แปรงหน้ายังไม่ล้างนะครับก็ตื่นมาก็จัดชุดใหญ่กันเลยละกันนะครับนักเตะมันมาขนาดนี้เงินในแหลมสิงค์ก็หมดแล้วเพราะว่าเสริมทีมหมดแล้วครับมันก็ต้องเอากันหน่อยหรอวะ ศึกตัดสิน นะครับผมก็ได้ทำการแทบจะเหมาทั้งหมดเลยครับในข้อเสนอ limited นะครับผมอันนี้คือเงินที่ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ช่วยกัน donate นะครับก็ donate ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับก็เติมไปด้วยแหละเดือนที่แล้วก็เติมไปด้วยก็ถือว่าเออคิดซะว่าคิดเป็นเงินทุกคน donate แล้วกันมันจะได้ไม่เจ็บเยอะนะครับถ้าเปิดเจ๊งเนี่ยมันจะได้ไม่เจ็บเยอะหาเงินมาเติมเกลืออาชีพหายนะครับเหลือ เจ็ดพันห้าร้อย อยู่สองแพ็คที่ผมยังไม่ได้จัดแต่ว่าเอาจริงๆมันก็เหลืออยู่ สี่หมื่น กว่า point เลยนะครับ และแพ็คที่เข้ามาใหม่หน้าเปิดมีอะไรบ้างนะครับแพ็คที่เข้ามาหรือว่ากิจกรรมที่เข้ามานะครับก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับก็จะมีกิตุจีนนะครับผมแล้วก็นักเตะเพิ่มเข้ามาของ Dominate C นะครับก็จะมีพวกฮาแลนด์แล้วก็รูเบนดิอาร์ตนะครับแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยมีหลุดมานะครับโรเบโตคาร์ลอสแล้วก็ยูซีโอนะครับน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแลกเปลี่ยนเนี่ยกุลลิตมาแน่นอนนะครับแลกเปลี่ยนจะมาในวันที่สิบนะทุกคนนะกุลลิตเก้าสิบสามนะครับผมเงื่อนไขการแลกไม่รู้ว่ายากหรือง่ายอันนี้ไม่รู้ด้วยว่าใช้อะไรบ้างนะครับแล้วมาในส่วนในแพ็คนะครับผมแพ็คที่ให้เปิดหรือว่าแพ็คเอามาขายนะครับก็จะมีนี่เลยครับผมสองอันนี้แต่มันเป็นนักเตะที่ขายไม่ได้นะครับลุ้นเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดแพ็คนี้ราคาร้านผมจะอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะนะครับแพ็คนี้ก็ สองพัน point นะครับก็แต่มันขายไม่ได้อะทุกคนนะครับไม่รู้ว่ายังไงเลยนะครับก็ตัดสินเอาแล้วกันแต่อันนี้ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชอบการรอคิวหรือว่าไม่ชอบการแบบต่อคิวทุกๆวันนะครับผมแนะนำว่าแพ็คนี้ควรเติมไว้นะครับเพราะว่าผมอ่ะก็เติมไว้เหมือนกันแพ็คเงินนะครับผมเติมไว้หมื่นกว่าแต้มผมก็เอามากดนี่แหละในทุกๆวันนะครับแพ็คเงินอันนี้เหมือนจะกดได้ไม่จำกัดมั้งนะครับก็คือแพ็คเนี้ยถ้าสมมติว่าวันนี้คุณยังไม่มีเงินหรือว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเติมบัตรผ่านตรุษจีนแต่คุณถูกใจกับราคาณปัจจุบันก็คือสามร้อยสี่สิบเก้าบาทราคาปัจจุบันคือสองร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วคุณกลัวว่าราคามันจะขึ้นถ้าราคามันขึ้นเนี่ยสองร้อยหกสิบ สองร้อยแต่ก่อนสองร้อยหกสิบ สองร้อยเก้าสิบนะคุณก็สามารถเติมแพ็คนี้ไว้ได้ในราคาสองร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วแพ็คเนี้ยไม่น่าจะมีการเอาออกเพราะว่ามาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยซีซั่นเปิดแรกๆเลยครับก็มายาวเลยนะครับแล้วก็ไอ้เงินเก้าสิบเก้าเหรียญเนี่ยใช้แทนสกุลเงินข้างนอกแต่ว่าเราสามารถเติมเหรียญพวกนี้ไว้ถ้าสมมติว่าราคามันถูกมากๆเราก็เติมเหรียญพวกนี้ไว้ได้เหมือนที่ผมเติมนะครับเนี่ยผมก็วันนี้ผมก็จะเอามากดแพ็คนี้ให้ดูด้วยนะครับนี่นะครับกดแพ็คนี้หนึ่งครั้งกดแพ็คนี้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ผมผมผมไม่เปิดนะครับแล้วก็ อ่าเอาไว้กดแพ็คนี้แล้วก็จะมีกดพาร์ทนะครับเนี่ยพาร์ทก็ราคาเท่ากันเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับก็เท่ากับราคาเท่ากันเลยนะครับแพ็คนี้ผมแนะนำมากสำหรับคนที่ไม่ชอบการรอคิวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนจะชอบเติมหลายๆบ่อยๆเลยก็คือ แพ็คมาร์คิราโน่ครับก็สามารถเอาเงินทองเนี่ยไอ้เงิน silver เนี่ยกดได้เหมือนกันนะฮะแนะนำไว้เลยเติมไม่ต้องไปต่อคิวนานครับนะครับก็คือตื่นเช้ามามีเงินเก้าสิบเก้าเนี่ยไอ้แพ็คเงินเก้าสิบเก้าเนี่ยเราเอากดมาร์เคได้เลยครับไม่ต้องไปต่อคิวให้ยากเติมไว้กี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้นะครับผมอันนี้แนะนำอีกอย่างนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบรอเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาแปดโมงอยากซัดอยากจัดมาร์เคโนซัดเลยนะครับนะอ่ะเข้ามาในสู่ส่วนของการเปิดแพ็คนะครับแพ็คที่ผมจะสุ่มในวันนี้นะครับผมก็จะมีน่าจะเป็นนี่แหละหนึ่ง สอง สาม สามอันนี้ต้องเหมาแน่นอนนะครับแต่แพ็คนี้ผมคิดอยู่อ่ะมันครั้งละ สี่พัน กว่า point เลยไงนะครับอาจจะเปิดสักหนึ่งครั้งลองดูนะครับว่าเช็ค rate ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับแพ็คนี้นะนะครับแล้วก็จะมีนะครับแพ็คพวกนี้นะครับที่ปนประปรายมาอีกนะครับก็น่าจะเป็นแพ็คนี้แหละ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบเจ็ด อันนี้ก็น่าจะเหมานะครับแล้วก็แปดสิบเจ็ดด้วยนะครับก็น่าจะเหมาเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงในส่วนของวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์หน่อยว่า Laemsing คลิปนี้ สี่หมื่น point หนึ่งหมื่น เพชรจะได้กี่ M ทายกันมาเลยครับอย่าเพิ่งรีนะอย่าห้ามโกงกันนะคอมเมนต์กันมาหน่อยว่าจะรอดหรือจะร่วงเจ้าแม่ ต้องมาแล้ววันนี้นะครับผมมาหน่อยนะครับวันนี้ไอแหลมต้องได้เชิญว่ะนะครับแม่ฉันต้องได้กินกุ้งไอแหลมต้องได้กุลิตแล้ววันนี้ผมขอบอกไว้เลยกับพระอาจารย์แล้วก็เจ้าแม่ถ้าผมเปิดได้กุลิตจะไม่มีการขายเอาเข้าเล่นทีมนะครับและจะไม่ขายจนกว่าจะมีตัว over เก้าสิบเก้าหรือเก้าสิบแปดอะไรที่มันเยอะกว่ามันมาเท่านั้นผมถึงจะขายออกนะครับผมและถ้าได้ผมจะเอามาร์เคโรตีรัวๆตีรัวๆตีรัวๆขึ้นเม็ดส้ม เออขอหน่อยกุลิตอยากได้จริงๆก็ไม่เคยเติมหนักขนาดนี้เลยอ่ะขอหน่อยว่ะมาหน่อยนะเห็นใจกันหน่อยมาครับผมเอาเปิดหัวก่อนเอาแพ็คนี้กันไปก่อนมาเดี๋ยวขอแพ็คนี้เลย แอล เอ็น วาย บี ไป โบะเข้าให้ใครวะ จีน บนทวนเหยหมิง แอล บี ใครวะ โอ้โหนี่หลี ใครเนี่ยน้อง โอ้โหหนักจัด แล้วมานี่ครับ เก้าสิบเก้าเหรียญทีเด็ดมันได้ฟักกิ้งเกอร์ไป อ้าว โอ้โห ทรงพระรัตนตรัย มีสิทธิ์งอมอยู่แล้วเนี่ย อันนี้เปิดแบบไม่ต้องคิดอะไรครับ โอ้ยทำไมมันไม่เป็น อาจารย์ทีปะเยีย อาร์ บี ไลซิกใครวะ โอ้โหสมิการ สี่หมื่นพอยต์เลยลูกเอ้ยและนี่ครับเอาแบบการันตี เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ บราซิล โปรตุเกส มา ไอ้หนู ไป แล้วเดี๋ยวขอ จัดแพ็คนี้เลยแบบสิบครั้งแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะแบบสิบครั้งอ่ะแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะครับไป มาได้ว่ะสามแสน หนึ่ง สองสับขาหลอกไงบอกจะไปสามแต่เอาสองพอ โอ้โห เฮ้ยน้องนี่มันกิจใหม่แล้วน้อง ที วาย แล้วเฮ้ย ฟาวเดอร์อะไรวะ โอ้โห ไทก้าครับแรปเปอร์โอ้โหหันมาเตะบอลซะแล้ว กุนเด้โอ้โห โคตรง่อย โคตรง่อยครับ ง่อยจัดง่อยจริง แล้วขอแพ็คใหญ่ๆเลยแล้วกันเจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่เอาไหมวันนี้น้ำแดงเอาเป้าวันนั้นถวายไปแล้วนะเจ้าแม่วันนี้เอาอีกไหมน้ำแดงอ่ะ ถ้าเอาก็จัดให้ลูกหน่อยเฮ้ย ขอท็อปท็อปเบิ่มเบิ่มคือลือเจ้าแม่ ต้องมาแล้วลูก โอ้โห โอ้โหบาเลล่ามัน โอ้โหทำไมไม่เป็นอา ซีบีวะ โอ้โหบาเลล่าครับ มาพร้อมกับ ชูอาเมนี โอ้โหสิบล้าน โอ้โหชูอาเมนี กับอาเดยามีครับผม แสบจัดแสบจริงครับ ไปกันต่อที่แปดสิบเจ็ดครับ รอยยิ้มหวานๆของรุดกุลิตหน่อยขอชมรอยยิ้มหวานๆหน่อยน้อง ป้อง โอ้โหประตูทอง โอ้โหเนเธอร์แลนด์โอ้โหใครวะ ไล่กาดป่ะ โอ้โห โคมันครับ โอ้โห โคมันครับผมเป็นโคมันครับ มีแววอ่ะ มีแววโดนว่ะทุกคน มีแววโดนนะเนี่ยมีแววโดนมีแววเจ็บนะ อันนี้ขอทีละสองไปครับทีละสอง โอ้โห สองแสงไป สวยๆ อ๋อ ลามุดฮอยลุนครับ โอ้ยมาร์เคโรโนมาแล้วก็รียาดมาเลสครับ โอ้โห ทรงหนักจัดเลยว่ะทุกคน ทรงหนักจัดเลยครับ ทรงหนักจัดเลยว่ะทรงแบบมีสิทธิ์งอมเลยว่ะ เปอร์เซ็นต์แบบ ลูกพ่อ ลูกพ่อเอ้ย ลูกพ่อ ลูกพ่อมาหน่อย ไป โอ้โห อ่า มาเลสครับ เก้าสิบ แพงปะโอ้โหสามล้านเองทุกคน แสบซวงในว่ะแสบซวงในว่ะ มันแสบจิ๊ดจี๊ด เจ็บไปถึงอกเจ้าแม่ ช่วยลูกด้วย ถึงร้อยล้านยังว่ายังไม่ถึงเลย หุยค้าง ไอ้เบรเมอร์ปะ ดานิโลครับ อนาถจัดเลยครับ อนาถจริง เอาแพ็คนี้หน่อย เอ้ย เช็ดไม้เช็ดมือหน่อยเช็ดไม้เช็ดมือหน่อยวะ เดี๋ยวถ้ามันไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเมาส์แล้วนะ มาหน่อย ดีลัก ที โอ ที วาย ซี ไป โอ้โห โอ้โหโอคาชาป่ะครับใช่ไหมโอคาชาป่ะ โอคาชาเก้าสิบสามเฉยโอคาชาเก้าสิบสามเฉยครับราคาแรงป่ะวะ โอ้โหมาเพราะกับมาร์เคหนึ่งตัวสิบสองล้าน อ่ะถือว่าได้อยู่เอาถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกรอบแปดสิบเจ็ด สองใบได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่แบงค์นี้ไป ไอ้ทีมมาเยียออกน้อยมากครับ ลิชชี่ลิชซี่ดวง โอ้โห มากับกิฟฟินดอร์ครับแล้วก็ใครนอยเออร์อีกหนึ่งตัวโอ้โห งอมจัดเลยว่ะ งอมจัดว่ะมาดิ รีก่อนเดี๋ยวขอรีเกมก่อน ไม่ไหวว่ะทุกคนมันโดนหนักจริงนะเนี่ยเจ็บจริงนะเว้ยเจ็บจริงนะอันเนี้ยห้าพันบาทเลยนะแล้วรวมอ่ะห้าพันบาทนะเว้ยกินข้าวได้กี่มื้อลองคิดดูดิเงินที่ทุกคนโดเนทสนับสนุนมาไปหมดแล้วครับ ไป ไอแหลมต้องไม่งอม ห้าแสง แต่ไอดีหนึ่งไอดีพี่บอลนะสิบแสงแม่งมาดีจัดเลยไอดีนี้ก็สิบแสงก็มาดีครับเดี๋ยวผมไปลองกับแพ็คใหญ่สุดแพ็คแบบได้ลุ้นสุดเลยสองพันห้า ส่วนแพ็คนี้เอาเท่านี้ไปก่อนแสงอ่ะแพ็คเนี้ย ฮะ มีแววตายโหงแน่กูโป้ง โอ้โหหนักจัด เหลืออีกหมื่น point กับหมื่นเพชรครับ ไป มา โอ้โหแต่ละครั้งครับ เกลือเกินครีเปียครับผม โอ้โหเกลือจัด เริ่มหวั่นแล้วดิทุกคน มาแพ็คนี้เลยแล้วกันครับ มา หันหลังละไอแหลมหันหลังเอาจริงละ มาครับ เบิ่มคือลือมาหน่อย
It's a team of the year.
โอ้โห
It's a team of the year. Team of the year.
ทุกคนมันมันแทบจะหมดโอกาสแล้วนะเว้ย กูไม่งอมไอ้แหลมไม่งอม ไม่งอมมา มาคิ้วขมวดใจกันหน่อยดิเจ้าแม่ สิบแสงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพันบาท ห้า เจ้าแม่ใส่เต็มที่ดิน้ำแดงหก เจ็ด แปด เก้า กดไปที่ตัวที ไป โอ้โหสเปน ซี เอ็ม ใครวะ โอ้โหเปดี้ อ่า เปรดี้แล้วก็ซอนครับ อ่าหนักจัด หนักจัดหนักจริงเลยทุกคน หนักจัดเลยว่ะ โอ้หนักเกินหนักเกิน ต้องได้เอาเงินซื้อจริงๆก่อนเนี่ย อ่า ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับไม่เอาเอาอะไรก็เอามาเลย เอามาดิ โอ้โห เอส ที ไอเอาจัมเบอร์เอาอะไรอีกละ โอ้ย ขยันจริงกูเนี่ยขยันงอมจริง ปวดขมับเลยครับและความหวังสุดท้ายสิบแสงเท่านั้นแพ็คนี้ไป เอาเก้าแสงแล้วกัน บุญกุศลที่ลูกหลานทำมาขอสักครึ่งหนึ่งมาลงกับแพ็คนี้หน่อยถึงจะบาปเยอะ เออแต่ขอแบบที่มันดีๆอ่ะคัดกรองมาแบบดีๆหน่อยมาลงกับแพ็คนี้ให้หน่อยขอท่วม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 จริงๆมันคือความหวังสุดท้ายแล้วความหวังเล็กๆของเด็กตาดำๆ อี เอ พ่อแม่กูก็ไม่ไหว้ขนาดนี้ก็ไหว้บ้างแหละแต่ก็ไม่ไหว้ขนาดนี้มึงกูยอมไหว้ขนาดนี้เลย อี เอ มึงจะไม่มาจริงๆเหรอวะฮะ อังกฤษโอ้โห ซี ดี เอ็ม
It's the team of the year.
It's a team of the year, team of the year.
โอเคครับ ยอมแต่โดยดีครับ เติมเพิ่มครับไม่พอตอนแรกอ่ะคิดว่าจะพอแล้วนะคิดว่าจะไม่เอาแล้วนะครับแล้วก็เลยเออ นะไหนๆก็เอาสุดแม่งเอาสุดให้ให้มันตายกันไปข้างไปเลยนะก็คือ TOTY ร้อยนะครับผมซึ่งตอนแรกแพ็คเนี้ยผมไม่ได้เป็นที่สนใจเลยเว้ยแล้วผมมาเปิดดู เอ๊ะ เอ๊ะ ไอตัวนี้นี่แหละครับมันซื้อขายไม่ได้ก็จริง แต่มันเป็นตัวที่ผมชอบ นะครับถ้าตัวนี้มาก็น่าจะแทนโยนครับได้เลยเราก็จะได้เงินเสริมธงเสริมทีมว่ากันไปนะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับผมไหนล่ะโรเบโตคาร์ลอสนี่ครับมาหน่อยนะครับครั้งที่หนึ่งขอพระอาจารย์มาคาดหวังผมหวังกับแพ็คนี้มาก อันนี้เปิดไปเลยครับครั้งแรกไม่มีอะไร ครั้งแรกมันเป็นแบบไอ้นี่อยู่แล้วครับ นักเตะซื้อขายได้ครับนี่โควิดซาบิกปะเนี่ยไม่ใช่วลาโควิดเหรออุ้ยไม่ใช่ใครวะ มิสโตวิด นี่แหละครับผม ทีเด็ดของมันอยู่ตรงนี้ ฮับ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  เฮ้ย ซีเอ็มโอ้โห ใคร
It's a team of the year.
โอ้โห วานเบอร์ซี่ โอ้โห
It's a team of the year.
โอ้โห ผมเปิดอันนี้ก็ได้ผมตีเม็ดแดงเม็ดส้มเล่นเลยเพราะว่ากุลิบผมไม่ขายอยู่แล้ว โอ้โห ไอ้เจ้าพ่อคุณโอ้โหโรบินพานเพอร์ซี่ครับ แพ็คที่สอง โอ้โหเกือบทึ่งเลยเมื่อกี้เกือบทึ่งแล้ว แพ็คที่หนึ่งไปเลย มาหน่อยลูกว่า ไป ใคร เฮ้ยหาเล่น ไปกับโอ้โห เป้า โอ้โห กูนึกว่าเก้าสิบเจ็ดไอเวรเล ยโอ้โหกองหน้าเท้าซ้ายมาสองตัวเลยครับฮาแลนด์แล้วก็วานเบอร์ซี่ครับผม โอ้ ไม่เห็นหน้า ธงชาติมาแล้ว แต่มันเป็นฟานเพอร์ซี่ทุกคน เฮ้ย อ่ะวันนี้พี่ครับ โอ้โห หนักจัด มึนเลยวะมึนเลยวะโดนหมัดฮุกหมัดนี้ รวมๆนะครับผมเนี่ยตัวที่ขายได้ก็มีอยู่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สามตัวนะครับมาร์เคโนได้มาสี่ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับรวมๆผมบวกแล้วเป็นห้าประมาณห้าสิบล้านครับคลิปนี้นะครับโดนไป สี่หมื่น point หนึ่งหมื่น เพชรห้าสิบล้านครับก็งอมหนักจริงนะครับอันนี้งอมงอมแบบงอมหนักเลยนะครับผมก็ ไอ ดี หลักผมด้วยนะครับเพราะว่ากะเสริมอย่างน้อยก็แบบเออสักสองร้อยล้านอย่างเงี้ยไปเสริมกุลิตหน่อยแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เสริมเลยครับแม่งหาเชือกให้หน่อยวะทุกคนแม่งหาเชือกให้หน่อยวะเศร้าว่ะผูกคอดีกว่ามั้งเนี่ยไอ้ชิบหาย แพ็กเกลือเกินนะครับก็ถ้าหากชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมหรือว่าใครทายถูกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะขอกระทืบไลค์ขอพันไลค์ได้ไหมนะครับคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้กับผม Laemsing ขอบคุณมากที่รับชมจบขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.